ช่วงไอทีที่ห้าวันนี้นะคะ ยุคสมัยนี้สมาร์ทโฟนจะทำอะไรก็ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Twitter ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราวัยรุ่นให้ความสนใจกันมากจริงๆ ถึงขนาดเล่นกันได้ทุกที่ทุกเวลา จนลืมให้ความสนใจคนรอบข้าง สุขภาพและความปลอดภัยบนท้องถนน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเลือกใช้งานสมาร์ทโฟนให้เหมาะสมกับสถานที่และเวลาด้วยนะคะ
หืมเสียงอะไรอ่ะ นาฬิกาปลุกแล้วเหรอ ไหนดูสิ วันนี้มีอะไรให้ฉันดูบ้าง <laughs> อุ๊ยสายแล้ว ฉันต้องรีบแล้วล่ะ ฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องรีบแล้ว เฮ้ยเท่จังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะวิวิตายแล้ว พี่เม้งเปลี่ยนรูปวิถอดแว่นด้วย หล่อจัง พี่ดิวไปทำนมมา สวยจัง ใหญ่ด้วยอ่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วต้องอัพลงเฟซซะหน่อย เอ๊ะ อีอะว้าว อุ๊ยตายใครเนี่ย น่ารักจังอ่ะสงสัยต้องอัพลงเฟซแล้วล่ะ
พิซซิล่ามันจะมาเรียนเป้าวะ เดี๋ยวอาจารย์ก็เข้าพอดี
มันคง มันคงไม่มาแล้วแหละ
เออ โทรตามไปตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยเฮ้ยดูดิมันอัพเฟซเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์มาอาจารย์มา
โอ้นั่นดิ แย่แล้ว
มีคนมาไลค์เต็มเลย สงสัยเราจะน่ารักจริงๆด้วยอ่ะ ชอบเราละสิ วิผู้ชายนี่ วิคุณพระ เออ ไม่ได้การละฉันต้องถ่ายรูปลงเฟซต้องมีคนมาช่วยฉัน เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดเหตุ ฉันตกบันไดจนตาปลาแตก ต้องมีคนมาช่วยฉันละ
อุ๊ย แมทให้เดียวกับฉันนี่ สงสัยต้องขึ้นรถสายคันเดียวกันแน่เลยเอ้ยรถมาแล้ว เอ๊ะทำไมเธอเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวล่ะ รถมาแล้วนะ ฉันจะขึ้นแล้วนะ ฉันไปแล้วนะ
ฉันรู้นะว่าเธอมองฉันน่ะ แต่ฉันไม่สนใจเธอหรอก ฉันรู้หรอกนะ แต่ฉันมองไม่เห็นเธอไง ฉันถึงไม่หันไปนะ
มาสักทีชักช้าจริงๆเลย
ทำไมมาช้าจังอ่ะ
อะไรเนี่ย เรื่องนี้ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ เอาไหมเอาอาจารย์มองอยู่
อืม นั่นสิ เฮ้ย
อาจารย์นี่มันไม่สะทกสะท้านเลยเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์เขาเหมือนมองอยู่เลยวะนั่น
เฮ้ย
หันมาแล้ว หันมาแล้ว
เฮ้ยพิซซิล่า
บอกมันหน่อยดิ
แย่แล้ว
นางสาวพิศดาหักห้าคะแนน
บอกมัน อืม เอาแล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วใช่ไหม
ไม่ทัน
ก็สมควร
พิศิลากินข้าวกัน
พิซิล่ามากินข้าวกันเถอะเร็ว
หิวแล้วล่ะ
พิซิล่าเร็วๆ เดี๋ยวเรียนไม่ทันนะจ๊ะ
เร็วๆสิ
หิวข้าว ซื้ออะไรมากินอะโทนี่
ข้าวผัดสิ
โอ้ข้าวผัดเหรอ ไม่ใช่นะ พิซิล่ากินข้าวเร็ว
ทำไมมันไม่ยอมกินน่ะ
ไหนละตอน
อีล่าไม่กินข้าวสักทีอ่ะ
นั่นสิไม่กินสักที
เออเรียนไม่ทัน
เออเดี๋ยวก็ไม่ไปเรียนไม่ทันจริงๆหรอก
ไม่รอเลยนะเว้ยเฮ้ย
นั่นสิไปเลยไป
นานแล้วนะ
ไปเถอะ
ไปเหอะเออไปเหอะแอน
ไปไป
อุ้ยใครส่งอะไรมา ฉันต้องดูหน่อยแล้วล่ะ โทโทรศัพท์กูอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย ฉันฝันไปหรือเนี่ย มันฉันเหมือนจริงซะนี่ก็ไรอ่ะ
ทราบว่าท่านผู้ฟังเนี่ยจะเห็นภาพกันชัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็อยากจะขอเตือนให้ใช้สมาร์ทโฟนให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนัก สักวินาทีอยากเห็นหน้า แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น ยิ้มหัวเราะคนเดียว ไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่าง ต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา